ต่อที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างที่ขอนแก่นเองพบว่ายังมีผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวเพียบเลยนะคะตำรวจบอกว่าตามจับกันไม่หวาดไม่ไหวสุดท้ายก็เลยใช้วิธีก็คือเอาโดรนขึ้นไปบินเลยคุณเทค
ครับ
ไปบินสำรวจเห็นทุกซอกทุกมุมจับมาได้205รายด้วยกันนี่ค่ะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยกันเลยอ่ะ
โอ้โฮ เอากล้อง แล้วมันเหมือนกับว่ามันตรวจจับความร้อนก็คือถ้าเห็นว่ามีมนุษย์เนี่ยเคลื่อนไหวตรงไหนมันจะปรากฏด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือตำรวจบอกว่ามันเห็นชัดมากคิดสภาพนี่กดซูมไปแล้วคุณผู้ชมสังเกตดีๆซูมไปยันป้ายทะเบียนรถเลยอ่ะ
โอ้ ครับ เรียบร้อยเลยครับอันนี้เราไม่ได้ครับก็คือถ้าใช้เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยช่วยจับได้เยอะจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดว่าเรียกง่ายๆคือเกมเลยอ่ะ
ครับ
จะหนีไปไหนก็ไม่ได้หลักฐานมันมัดคาแบบนี้นี่กลางค่ำกลางคืนคุณผู้ชมดูออกมาทำอะไรกันมันเป็นช่วงเคอร์ฟิวต้องให้ความร่วมมือกันนะคะเพราะว่าที่ขอนแก่นเองเขาบอกว่าพบคนมากมายเหลือเกินออกมากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ไม่ได้เชื่อในเรื่องของกฎหมายที่ออกมาเลยรวมถึงเองตำรวจเนี่ยก็คือกำลังไม่ได้เพียงพอเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องไปสำรวจทุกซอกทุกมุมแบบนี้ก็เลยร่วมกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะนำโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับเนี่ยมาบินกันเลยความสูง300เมตรค่ะอย่างที่บอกว่ามันมองชัดมากเห็นชัดมากซูมเห็นยันป้ายทะเบียนรถคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยถ้าเกิดติดฟิล์มใสๆเนี่ยเห็นเลยนะว่านั่งมากับใครบ้าง
อืม ครับ ครับใช่
เห็นหน้าชัดเจนกันเลยทีเดียวค่ะโดยเจ้าหน้าที่ประจำจุดอำนวยการก็คอยมอนิเตอร์นะคะในช่วงเคอร์ฟิวแบบนี้ดูกันทุกอย่างเลยทำทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้มีผู้ฝ่าฝืนมาตรการนี้เดี๋ยวฟังเสียงตำรวจกันหน่อยค่ะ
ตัวนี้นะครับเป็นโดรนประสิทธิภาพสูงที่เราได้รับการสนับสนุนมาเนี่ยนะครับ จะมีกล้องสำหรับซูมนะครับให้เห็นระยะใกล้นะครับรถที่วิ่งผ่านเนี่ยสามารถ มองเห็น รถนะครับเห็นป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย โดรนตัวนี้ยังมี กล้องตรวจจับอุณหภูมินะครับก็สามารถตรวจจับความร้อนนะครับก็เห็นประชาชนใครที่ออกมานอกบ้านเนี่ยโดรนตัวนี้มีกล้องที่จะ
นี่จังหวัดไหนจะเอาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยนะฮะในการที่จับกุมคนที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิว
ใช่ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ